สวัสดีครับ พบกับช่อง The Gang GameCaster ฝากเพื่อนๆ กดติดตามที่ปุ่มนี้ แล้วกดกระดิ่งที่ตรงนี้ อย่าลืมปรับทั้งหมดด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่แป้งสายแจกและไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มากับ
ตินพาเวอร์ครับ
ตามนั้นเลยค่ะ และเราอยู่ในเกม Roblox Map Escape Mr. Popular Popular อะไรนะตินติน
ป๊อปสตาร์ออฟฟี่
ไม่ใช่ Basement Obby
โอเค โอเค เริ่มเลย
ปึ๊บหมดนะ
Easy
Easy ก็ Easy
ผมมีลูกน้องด้วย
ไหนลูกน้อง
นี่ข้างหลังผม
อ๋อสองคน
ใช่ใช่ใช่เฮ้ยเขาเอากุญแจ เขาบอกให้เอากุญแจ
นี่ไงคุณแจอยู่นี่
นี่เอามาแล้ว อุ้ย stage 2
อุ้ย
อะไรไม่รู้
เอ๊ะเราต้องออกไปจากที่นี่
อะไรไม่รู้กดข้ามไปก่อน ป๊อปอะไรเนี่ย
ก็คุณป๊อปสตาร์บ้าไปแล้ว เราต้องหนีเขาบอก
อุ้ยตกใจ
นี่ไงคุณป๊อปสตาร์
อุ้ย คุณลูแกง
คุณลุงต
เอ้ย คุณลูแกหน้าย่น
ามมาแล้วว้ายเจอน้ำผึ้งหรืออะไร
มันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ รู้แต่ว่าคุณลุงวิ่งตามแน่ๆ
อ๋อ เขาไม่วิ่ง หรือเปล่า
ใช่เหรอ
ฮะ
เขาวิ่งตามมา
เฮ้ย
ไม่เชื่อหันไปดูดิ
เนี่ยยังไม่มีอะไรเลย
เอาเหรอ
เออ
เอาแล้วเสียงใครวิ่งตามเมื่อกี้
เสียงผมเปล่า
ไม่รู้ ไปทางไหนดี
ห้ามเหยียบเสื้อ
นี่ วิ่งอ้าว
กด E อ๋อกด E
กดแล้วไปแล้ว โอ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ผมคิดว่ามันน่ามีเรื่องที่ไม่ดีแน่เลย มานี่ กดเคาะหน่อย
ขออยู่ขออยู่
หุ้ย อ๋อ ห้ามเหยียบไฟ
โอ้ย
สีแดง
นั่น
มาผมผ่านแล้ว
มันระเบิด แป๊บนึงต้องรออนุระเบิดก่อน
เลย โอเค
เฮ้ย ตายฉับ
นี่ผมผ่านด้วย มาเร็วเข้าเร็วเข้า
อ้าวกดผิด
หนึ่ง สอง สาม
ปัดเคาะเคาะเคาะอีกแล้ว มีอะไรอะไรเนี้ย โดนอบเหรอ
ฮะ
ใช่จริงด้วยคุณอย่าช้านะ ไม่งั้นคุณจะโดนอบ
รู้แล้ว
เดี๋ยวคุณป๊อปสตาร์เป็นไรอ่ะ
โอ้ย ตกใจ
เราก็บอกคุณแล้ว
มาแล้ว
นี่คุณป๊อปสตาร์เป็นไรไม่รู้
เขาโกรธคุณปุกกี้ที่ไปแย่งเนื้อเขา
แล้วเราต้องไปทางไหนอ่ะ
เดี๋ยวเราให้เขาหยุดก่อน
นี่ผ่าไปเลยผ่าไปได้
ได้เหรอ
ได้
กด E
ไปแล้ว อุ้ยเวทีที่8
เฮ้ย ตกใจโอ้ตกใจคนนี้ตลอดเลย เขาบอกอะไรอ่ะ
ฉันหาอะไรไม่เจอเลยที่จะขึ้นไปชั้นบน
อุ้ย บันได ผมหยิบบันไดแล้วอ่ะเอากด E
หยิบบันไดแล้วก็มาตั้ง นี่ไง ก็เคาะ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 อ้าวคุณเดินไปสิ
มาแล้ว อุ้ย อ๋อ speed
สปีด
โอ้
หลบน้ำด้วยนะคุณ โอ๊ยอ๋อมันหนืดใช่ไหมถ้าโดนน้ำอ่ะใช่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  ไม่ตก อ้าว รอด้วย เดี๋ยวรอตรงปลายทางนะ เพราะจะถึงแล้ว เรียบร้อยถึงจ้ะ
มาแล้ว
ไหนอะ
กำลังขึ้น
นี่มาแล้ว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 
กระโดดมาเอ้ย
อะยังอ้าว
เขากดปุ่มสีแดงคืออะไร
คุณป๊อปสตาร์คุณอย่าทำร้ายเรา
ให้เรากด V อ๋อ E
เขาบอกให้กดตรงนี้
เราต้องมาตรงนี้ แล้วก็กระโดด
โดดอยู่จ้า
หลบอันนี้
อึ๊บโดดข้ามเลย
นั่นอ่ะ
ปีนไปเลย
อ๋อผมผ่านพอดี อยู่ไหนอ่ะ
อุ้ยคุณระวังนะปีนขึ้นบันไดมา
อยู่ไหนอะปันได
ขวามือไงไอ้ซ้ายมือซ้ายมือ เห็นป่ะตรงลูกศรอ่ะมีบันได
อ๋อนี่ไง คุณปุกกี้
ฮะ
ผมอยากได้พรมพิเศษอ่ะ
ไม่มีตังค์
พรมพิเศษที่ต้อง Robux อ่ะ
อ้าว ขอลงมา
โอ้ยลูกน้องช่วยกันเคาะสิ
เอ้ยบัง
คุณปุกกี้ลูกน้องผมไม่ช่วยกันเคาะเลยอ่ะ
เฮ้ยลูกน้องคุณอ่ะยืนอ้าว
ตก
<laughs>
เอาใหม่
เฮ้ยตรงนี้เขาบอกอะไรอ่ะ
คุณปุกกี้
ยูชูดฮะ
บอกเลยนะลูกน้องผมไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ไม่ได้ช่วยอะไรเลยเขาบอกว่าให้หยิบแผ่นไม้นี่ไง
มีแผ่นไม้สองอันเอ้ยปุ่มอันนั้นมีอะไรอ่ะ
ว่าอยู่ อย่าไปกดนะไม่งั้นมันจะรีไม้ไงมันจะ reset ไม้ อ้าวหยิบซ้ำไม่ได้ด้วย
ไปเอา
เอาใหม่ก็ได้
โอ้มีตั้งหลายอันไม่ต้องไปกลัวหรอก
ฉันมาถึงแล้วนะ
เอานึกว่ามันวางด้วยกันได้
ไม่ได้ก็เมื่อกี้เราบอกอยู่ไงว่ามันใช้ไม้เดิมไม่ได้
ไม่พูดถึงว่าใช้ร่วมกันได้
อ๋อไม่ได้เลย
ไม้อะ มาเข้าเฮ้ยตกใจแกโอ้ย
เขาบอกว่าเราจะได้รับตาพิเศษทั้งหมดอยู่ตรงไหนอะตาพิเศษ มาเลย โอ๊ยตาพิเศษอยู่ตรงนู้น รู้ได้ไงอ่ะ นี่ไง อ้าวล่วงเลย เอาใหม่ต้องไปเอาตาพิเศษให้ได้ มันคืออะไรอ่ะ เหมือนให้เก็บของอะคุณเนี่ย มันมี7อัน มันเป็นนักเก็ต ไม่เป็นไรเราตายได้
รอก่อน
ได้ยังไปเก็บมายัง
ไป โอ้ยฝั่งนี้มีอันนี้คุณปุกกี้
ฮะ
ฝั่งนี้ไม่มีฝั่งนี้มีขนม
เอาฝั่งนี้มีขนมไหมเอาขนมก่อนก็ได้
ผมไม่รู้ว่าฝั่งนี้มันมีอะไรอีกเอ้ยแต่ฝั่งนั้นมันมีอันนั้นด้วยนะ
อุ้ย
ว้ายโดนหลอกอ่ะ
ไม่แต่เราไปเปิดสองฝั่งแล้วนะเมื่อกี้เราอยากรู้ว่าฝั่งนี้มีอะไรไงเราก็เลยเปิด
ฮะ
เห็นปะฝั่งนี้เราเปิดไปแล้ว
เดี๋ยว
มีแววว่าเขาจะวิ่งตามเราอะนะไปทางไหนล่ะถึงยัง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคุณปุกกี้
จ้า
หัวได้ไปหยิบปืนนะ
ไป อุ้ยวิ่งตามแล้ว
มา
วิ่งเข้าในนี้คุณกดปุ่มกดปุ่มกดปุ่ม
หยิบปืนหรือเปล่า
ไม่ได้หยิบไม่ได้ให้หยิบแค่ให้กดปุ่ม
เอาวิ่ง
ไปอยู่นี่
มาแล้วไม่สนใจแล้
ไปแล้ ไปแล้ว มาแล้วรอดแล้วรอดแล้ว
กด E
กด E แล้ว
มาแล้ว โอ้ยมีสะพานหักด้วยนะ
ใช่ เห็นละ อ้าว ตกรู
อ้าวเหมือนกัน
กระโดดเยอะเกินก็ไม่ได้ด้วยนะเลย
อุ้ยเลื่อย อ้าว รอก่อน
โอเค โอเค เดี๋ยวเราคุยกับคนนี้รอ
อี
เขาวงกตคุณ
เดี๋ยวเราไปด้วยกันไหมล่ะ
ได้เอาคุณคุยให้จบ
เอาเขาวงกตอะไรมีลูกศร
ไม่มีคนตาม นั่นน่ะสิ
เออ นึกว่าจะให้เล่นเอง
จริง เดี๋ยวเพราะเราเลือก easy มา
ไม่รู้
น่าจะเพราะ easy แน่ๆเลย
เพราะ easy ปรากฏว่าเขาหลอก
อ้าว ไม่หลอกหลอกมาขนาดนี้แหละ
โอ้โห
อุ้ยใครอ่ะ เพื่อนเหรอ
เราคือใครไม่รู้ เราไปแล้ว
ไปไปอ้าว
ตายเหมือนกัน
อะชึบอะชึบ มาแล้ว
ผ่านแล้ว
คุณระวังน้ำนะ
เลย เอ้า
อ้าวทางออก อุ้ย เลเซอร์เคลื่อนเป็นงูเลย
อ้าว เหมือนเราจะผ่านแล้วนะ
ดูสิอ้าว ใช่เหรอ
ไม่รู้ ออกไปลาวา
อ๋อ ต้องขึ้นหินคุณ
แหมก็ทำให้งง
ยังไม่จบโถ
นึกว่าให้ขึ้นรถโอ้
เกือบตาย เอ้ยชึบ
กี้ตกมา
ตกแล้ว ตกแล้ว
เฮ้ย
อุ้ย
ตกใจกับคนนี้ตลอดเลย
<laughs> ตาโตโตเขาบอกฉันรู้สึกว่าเราอยู่ใกล้ๆทางออกแล้ว วิ่งเหรอ
speed อีกแล้ว
ลองวิ่งผ่านบล็อกเหล่านี้
มาแล้ว
สปินเหรอ
ฮะอะ
โอเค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  speed เร็วกว่าอันนู้นอีกอะ
อันนี้เหมือนเป็นสีทองเคลือบด้วยอะ
อือฮึอะชึบอะซึบซึบ ตีตามมาเร็วๆจะถึงแล้ว
เดี๋ยว เมื่อกี้ผมนึกว่ามันไม่มีทาง
ถึงแล้ว คิดว่าอะไรอ่ะ คิดว่ามีบางอย่างอันตรายและใหญ่ขึ้น
ผมคิดว่าลุงคนนั้นแน่เลยตัวใหญ่
คุณไปก่อนก็ได้โปรดระวัง ไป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 ฮะ
คุณปุกกี้ ตอนนี้ผมพึ่งลูกน้อง
ลูกน้องช่วยคุณได้มากเลย
เดี๋ยว
อ๋อ นี่ไง ฉันเจอตัวการแล้ว
ว่า
มิสเตอร์ป๊อปสตาร์เอ้ยป๊อปสเตอร์เหรอ
โอ้มีชื่อด้วยเหมือนการ์ตูนเลย
แล้วยิงยังไงอะปืนไม่มี
ยังไง
นี่ไง นี่ไง
บาซูก้า
ขอวิ่งก่อนแล้วกัน ไอ้กระโดดกระโดดคุณระวัง
ขอหลบก่อน
ตายเลย
หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนโอ้ย อ้าวตาย
กระโดดใส่เลยอะ เอาใหม่ เมื่อกี้ไม่รู้ถือว่าไม่ใช่ผิด
อ้าวเริ่มใหม่ด้วยเหรอ
ใช่ใช่ แล้วเราอยู่ไหนอะทีเนี้ย อ๋อ
ว้าวหลบทันโว้ โอ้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 
เอ้ย โอ้ยเต็มเต็มเท้าเลย
วิ่งเดี๋ยวเขาจะกระโดดแล้ว โอ้โยโยโย่
โอ้ยคุณเราตายอ่ะ
เอาคุณปุกกี้ ขอให้คุณโชคดี ดวงใครดวงมันละกัน Yes sir ชนะแล้ว
ตินตีนพี่จะชนะแล้ว
Yes sir
เอ้ยนิดเดียวเอ้ย ชนะแล้ว
ชนะเองเนี่ย
ชนะแล้วหมดแรงแล้ว
Okay.
นี่ก็คือติดบั๊กหลายรอบมากเวอร์ เอาคุณขึ้นไปข้างบนแล้วเหรอ
ใช่ใช่
นี่ฉันมาแล้ว
แล้วดูซิว่ามีผมไหม
ไม่มี
ใช่ ผมซ่อนคุณเนี่ยล่ะ ผมกำลังขึ้นไป
กล่องไม่พร้อมเปิดอ่ะแต่เราเล่นเสร็จแล้วเย้
เอาเอ้ย
อ้าว อ้าว
เขาบอก5 นาทีถึงเปิดกล่องได้
ใช่
รอก่อนไหม
ไม่รอ
คุณปุกกี้สนุกไหม
สนุกมากค่ะ
ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย